เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภาค่ะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยนะคะ มาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภา ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นทั้งทางสังคมและการเมือง ไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เจอกันเวลาดีๆ เวลามงคล เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์นะคะ เริ่มต้นวันทำงานนะคะ ทางรายการทันข่าววุฒิสภาของเรานะคะ ขออนุญาตเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสารวุฒิสภานะคะ เก้าสิบเอ็ด ปีรัฐสภาไทยนี่คือฉบับสารวุฒิสภานะคะ ที่เราไปสืบค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่กันฟังในช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้ หัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะ มีชื่อว่าสิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำมาเติมเต็มความรู้ในด้านนี้กันค่ะ การดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภานั้น มีหน้าที่และอำนาจพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกระทำกิจการ พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือ และการประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการ องค์กรเอกชน และองค์กรในด้านสิทธิมนุษยชน มีภารกิจติดตามตรวจสอบการกระทำหรือการละเว้นการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ การสื่อสารมวลชน และสื่อสาธารณะ การคุ้มครองผู้บริโภค ปัญหาความเดือดร้อนของผู้บริโภค พิจารณาศึกษาติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงความสำคัญเรื่องสิทธิชุมชน กับการบริหารจัดการน้ำในโอกาสนี้นะคะ วารสารสารวุฒิสภาขอนำเสนอบทสัมภาษณ์พิเศษของ คุณหมออนุศักดิ์คงมาลัยนะคะ เป็นสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ในประเด็นเกี่ยวกับสิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำ มาให้ความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสะท้อนมุมมองผ่านทางรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ จากเฟซบุ๊กวุฒิสภาออกอากาศเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นำเสนอให้ผู้อ่านดังต่อไปนี้ รายการที่ดิฉันสัมภาษณ์เองนี่แหละค่ะ ประเด็นเรื่อง สิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำมีความเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงให้ความสนใจในเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของ คุณหมออนุศักดิ์คงมาลัยบอกว่า ผมดำรงตำแหน่งในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา และอีกตำแหน่งก็คือประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค นะคะ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการมีหน้าที่ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกระทำกิจการ พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือ และการประสานงานระหว่างหน่วยราชการ องค์กรเอกชน และองค์กรในด้านสิทธิมนุษยชน ติดตามตรวจสอบการกระทำ หรือการละเว้นการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ การสื่อสารมวลชน และสื่อสาธารณะ การคุ้มครองผู้บริโภค ปัญหาความเดือดร้อนของผู้บริโภค พิจารณาศึกษา ติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ภารกิจหลักสามประการที่ได้ติดตามและให้ความสำคัญก็คือ หนึ่ง เรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งสิทธิมนุษยชนนั้นมีความสำคัญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ประเทศไทยได้มีการขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนให้เข้ากับมาตรการสากล และกระบวนการทางกฎหมายที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด สอง เรื่องของการดูแลสิทธิเสรีภาพ ได้ให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และสิทธิเสรีภาพในด้านอื่นๆ รวมถึงสิทธิเสรีภาพของสื่อก็มีความสำคัญ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า การนำเสนอของสื่อมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ ทุกคนสามารถทำหน้าที่สื่อสารมวลชนได้ด้วยตัวเอง โดยนำเสนอแง่มุมต่างๆ ผ่านอุปกรณ์ที่ใช้ได้ง่าย และส่วนใหญ่จะมีกันทุกคน เช่นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งได้มีการเผยแพร่ทาง Facebook YouTube TikTok หรือช่องทางการสื่อสารอื่นๆ และ สาม เรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งมีสภาคุ้มครองผู้บริโภคปฏิบัติภารกิจคู่ขนานกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และอีกหลายหน่วยงาน ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน และให้ความสำคัญการกับการคุ้มครองผู้บริโภคในทุกมิติ และภารกิจที่ได้ให้ความสำคัญและติดตามมาอย่างต่อเนื่อง และร่วมบูรณาการกับภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ สำหรับเรื่องสิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำ ได้ให้ความสำคัญไม่ใช่เฉพาะปัญหาเรื่องน้ำท่วมและน้ำแล้งเท่านั้น แต่รวมไปถึงความแปรปรวนของภูมิอากาศและระบบนิเวศด้วย ซึ่งสภาพการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ก็จะพบกับปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขและช่วยเหลือหลายประการขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่ ภาครัฐอาจจะไม่สามารถบริหารจัดการแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ปัญหาบางประการสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองก่อน โดยการน้อมนำแนวปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหา พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านก็คือการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ให้เกิดผลดีกับประชาชนคนไทย ครอบคลุมในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาที่ภาครัฐดำเนินการขณะนี้ มีลักษณะรูปแบบ one way คือภาครัฐจัดสรรงบประมาณตามโครงการที่หน่วยงานภาครัฐขอรับ แต่พบว่าโครงการบางเรื่องก็ไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน จึงเป็นปัญหาที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ นอกจากนี้สิทธิชุมชนก็ต้องให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาด้านการจราจร อุบัติเหตุ อุบัติภัย และฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงปัญหาอื่นๆที่ต้องได้รับการแก้ไขด้วย ในโอกาสนี้ทางคณะกรรมาธิการก็ได้จัดเสวนาเรื่อง สิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี โดยร่วมกับส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และนำเสนอเพื่อนำไปสู่แนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีก็เป็นบ้านเกิดของผมด้วย ในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าในช่วงหน้าแล้ง ก็ประสบกับปัญหาภัยแล้ง พอฤดูน้ำหลากก็ประสบกับปัญหาอุทกภัยทั้งอำเภอ การจัดเสวนาในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัด ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคประชาชน ได้นำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปสู่การสำรวจ วิเคราะห์ วิจัย ในเบื้องต้น จะดำเนินการในพื้นที่ประมาณ สี่ถึงห้า แห่ง สำรวจว่ามีช่องทางระบายน้ำเป็นอย่างไร ลักษณะห้วยหนองคลองบึงตื้นเขินหรือไม่ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ดำเนินการในเรื่องนี้ โดยที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะได้รวบรวมข้อเท็จจริง เพื่อจะทำแผนงานพร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณการแก้ไขปัญหา ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนกับประชาชนในพื้นที่ต่อไป นอกเหนือจากนั้นคณะกรรมาธิการก็ได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานจากสภาองค์กรชุมชนตำบลเข้มแข็ง และตำบลต้นแบบ ซึ่งเป็นพื้นที่การบริหารจัดการ มีผู้นำที่ดี มีการสื่อสารประสานงานกันเป็นอย่างดี มีความรู้ความเข้าใจกระบวนการขั้นตอน และที่สำคัญก็คือ คนในพื้นที่มีความสมัครสมานสามัคคี มีเป้าหมายร่วมกัน สร้างจิตสำนึกในการพึ่งพาตัวเอง และเอื้ออาทรต่อกัน ในพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีกระบวนการบริหารจัดการระบายน้ำอย่างเป็นระบบ เจ้าหน้าที่ควบคุมประตูระบายน้ำภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง มีการประสานงานระหว่างกันอย่างดี ว่าควรจะบริหารจัดการระบายน้ำอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและผลกระทบกับพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง หากน้ำมากก็ระบายไปยังพื้นที่แล้งให้ครอบคลุม ไปยังพื้นที่ที่ต้องการน้ำอย่างทั่วถึง ซึ่งมีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำปฏิบัติงานคู่ขนานกับกรมชลประทาน ให้คำแนะนำในพื้นที่ และเห็นว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็เป็นเครื่องมือที่จะสนับสนุนการดำเนินงานได้เป็นอย่างดีที่เรียกว่าพารามิเตอร์นำมาใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพน้ำ วัดระดับปริมาณน้ำฝน วัดระดับอุณหภูมิ หรือดำเนินการอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ทำให้ได้รับทราบข้อมูลสถานการณ์อย่างรวดเร็ว สืบค้นข้อเท็จจริงได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ และที่จังหวัดนครนายกก็มีชุมชนเข้มแข็งกระจายในหลายพื้นที่ ก็มีการบริหารจัดการน้ำที่ดี พัฒนาให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน ในรูปแบบโครงการต่างๆ เราจะเห็นได้ว่าชุมชนเข้มแข็ง และตำบลต้นแบบที่มีการบริหารจัดการน้ำได้ดีเนี่ยนะคะ ก็ได้นำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางการปฏิบัติในการพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน คำถามต่อมาก็คือว่าจากการที่คณะกรรมาธิการจัดเสวนาเรื่องสิทธิชุมชนกับการบริหารจัดการน้ำ ณ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีข้อเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการน้ำของชุมชนอย่างไรบ้าง ทางด้านของ ท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยบอกว่าผมเห็นว่าการบริหารจัดการน้ำรวมไปถึงปัญหาในด้านอื่นก็มีความสำคัญที่ต้องแก้ไขให้บรรลุผล สิ่งสำคัญก็คือประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วม รับรู้สร้างความเข้าใจร่วมกันก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ การปฏิบัติภายใต้ขอบเขตพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีเจตนารมณ์ที่สำคัญหลายประการในการส่งเสริมให้ชุมชน ซึ่งเป็นสังคมรากฐานให้มีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการตนเองได้อย่างยั่งยืน มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นตามความหลากหลายของวิถีชีวิต วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สาระสำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้ มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ต้องศึกษาและให้ความสำคัญ การรับรู้ปัญหาสำคัญอีกประการก็คือเวทีแสดงความคิดเห็นในรูปแบบของสภาองค์กรชุมชนตำบล เป็นเวทีกลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานรัฐ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา รวมไปถึงการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป คณะกรรมาธิการก็จะทำหน้าที่ประสานงานและนำเสนอสาระสำคัญที่เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายด้วย สุดท้ายนี้ขอให้สรุปถึงปัจจัยที่จะเอื้อต่อความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำของชุมชน โดยท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยมองว่าปัจจัยที่เอื้อต่อความสำเร็จก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน และทุกภาคส่วนนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะร่วมมือร่วมใจกันสร้างสังคมให้มีความสมัครสมานสามัคคี ความรับผิดชอบของภาครัฐก็ควรดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย นำเสนอโครงการที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน แบบบูรณาการร่วมกันทุกฝ่าย ประเด็นการบริหารจัดการน้ำของชุมชนต้องมีการวางแผนต่อสถานการณ์ ที่จะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนและขอฝากภาครัฐในการจัดทำโครงการและภาคเอกชนที่จะสนับสนุนในเรื่องต่างๆ ต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะนำไปต่อยอด และเป็นประโยชน์สามารถนำไปขยายผลสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้แก่พี่น้องประชาชน และเห็นว่าการสื่อสารตลอดจนการสร้างความรับรู้ความเข้าใจนั้น ก็นับว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถึงแม้ว่าการสื่อสารข้อมูลบางประการอาจจะมีการถกเถียงกันบ้าง มีความคิดเห็นซึ่งไม่ตรงกัน ก็ต้องเชื่อมโยงสร้างความเข้าใจเพื่อนำไปสู่ทิศทางที่สอดคล้องต้องกันไม่สร้างความแตกแยกบาดหมางระหว่างกัน ภายใต้คำว่า สื่อสร้างสรรค์ ภายใต้คำว่าสื่อสารสร้างสรรค์สามัคคีให้สังคมมีความเป็นสันติเพื่อนำไปสู่ความเจริญอย่างมีอารยะนั่นเองค่ะหัวข้อในการบริหารจัดการน้ำที่นำเสนอผ่านมุมมองของทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภานะคะดิฉันขออนุญาตต่อยอดข้อมูลในตรงส่วนนี้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ขออนุญาตนำเสนอข้อมูล จากสารพันความรู้เกษตรทันข่าวออนไลน์นะคะบอกว่าน้ำคือชีวิตรวมศาสตร์ของพระราชาเพื่อการบริหารจัดการน้ำมาไล่เรียงกันเลยค่ะ ด้วยสายพระเนตรและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ที่ทรงพระราชทานแก่ประสบกนิกรชาวไทยเพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและปัญหาภัยแล้งในระยะสั้นแบบเฉพาะหน้าและในระยะยาวอย่างยั่งยืนสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการน้ำแล้งอาทิการสร้างอ่างกักเก็บน้ำ การสร้างฝายทดน้ำ และการขุดลอกหนองบึงที่ตื้นเขินให้สามารถระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกได้ต่อไป สอง การบริหารจัดการน้ำท่วมอาทิ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก สาม การปรับปรุงลำน้ำที่มีอยู่เดิมให้สามารถเพิ่มศักยภาพการผันน้ำมากขึ้นอาทิ โครงการปรับปรุงคลองลัดโพ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการแก้มลิง เพื่อสำหรับพักมวลน้ำในฤดูน้ำหลากก่อนระบายลงสู่ทะเลเป็นต้น สี่ การจัดการน้ำเสียด้วยวิธีการทางชีวภาพ ด้วยการใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย และการนำผักตบชวามาเป็นส่วนช่วยในการบำบัดน้ำเสียในโครงการต่างๆ เช่น โครงการปรับปรุงบึงมักกะสัน และการใช้หลักกลศาสตร์ด้วยการใช้เครื่องจักรกลเติมออกซิเจนให้กับน้ำเสีย เพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียได้ดียิ่งขึ้น ห้า การบริหารจัดการน้ำเค็มและน้ำกร่อย ด้วยการสร้างประตูบังคับน้ำปิดกั้นปากแม่น้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเค็มไหลเข้ามาในพื้นที่เพาะปลูก และสามารถกักเก็บน้ำจืดไว้ใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการเกษตร และการอุปโภคบริโภค อาทิ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนรา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส และโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนครศรีธรรมราช หก การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นการสร้างกระบวนการบริหารจัดการน้ำที่ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ด้วยความเหมาะสมตามลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่าง เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างสภาพเศรษฐกิจ สังคม และวิถีของชุมชนในทุกมิติอย่างยั่งยืน โดยเทคนิคในการบริหารจัดการน้ำต่างๆ ที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานไว้ได้แก่ โครงการฝนหลวง เป็นศาสตร์ของพระราชาที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องการขาดแคลนน้ำให้กับเกษตรกรได้จนถึงปัจจุบัน ป่าไม้และการปลูกป่าชนิดต่างๆ การปลูกป่าในที่สูง ส่งให้ใช้ไม้ประเภทที่มีเมล็ดขึ้นไปปลูกบนยอดเขาสูง เมื่อโตแล้วออกฝักออกเมล็ดก็จะลอยตกลงมาแล้วก็งอกขึ้นเองในที่ต่ำ เป็นการขยายพันธุ์โดยธรรมชาติ เป็นการปลูกป่าที่อาศัยหลักธรรมชาติและแรงโน้มถ่วงของโลก คือสิ่งที่อยู่บนพื้นที่สูงย่อมตกลงสู่ที่ต่ำกว่าเสมอ ทำให้ประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายในการปลูกป่า ต่อมาก็คือป่าเปียกหรือภูเขาป่า เป็นการใช้น้ำเพื่อทำระบบและสร้างแนวป้องกันไฟป่าแบบเปียก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงคุณค่าของน้ำ และทรงประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ป่าเปียกจึงเป็นกลวิธีอย่างง่าย ได้ประโยชน์สูง และสามารถทำได้หลายรูปแบบด้วยกัน ป่าต้นน้ำคือป่าธรรมชาติที่ปรากฏอยู่บริเวณพื้นที่ต้นน้ำลำธารโดยทั่วไปมักอยู่ในพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ เจ็ดร้อย เมตรขึ้นไป หรืออาจเป็นพื้นที่ลาดชันมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนิดของป่าไม้ที่มักจะปรากฏให้เห็นในพื้นที่ต้นน้ำได้แก่ ป่าดิบเขา ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง ป่ารักน้ำเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อป้องกันอนุรักษ์และฟื้นฟูป่า อาจใช้วิธีการเฝ้าระวังและควบคุมพื้นที่ป่าให้มีที่อยู่ ไม่ให้ถูกทำลาย ช่วยปรับปรุงระบบนิเวศในพื้นที่ต้นน้ำที่เสื่อมโทรมและถูกทำลายไปแล้ว สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ในเมืองก็ได้ ฝายชะลอน้ำต่างๆ ฝายต้นน้ำลำธาร เป็นสิ่งก่อสร้างหรือว่าเช็คดำนะคะ เป็นสิ่งก่อสร้างขวางหรือว่าไปกั้นทางน้ำบริเวณลำห้วยและลำธารขนาดเล็กในบริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำ หรือพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง ให้สามารถกักตะกอนอยู่ได้ หากช่วงที่น้ำไหลแรงก็สามารถชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลง การกักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลลงไปทับถมลำน้ำตอนล่าง เป็นวิธีการอนุรักษ์ดินและน้ำมากอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นการอนุรักษ์น้ำได้มากอีกวิธีการหนึ่ง อ่างกักเก็บน้ำและเขื่อนนั้นเป็นแหล่งน้ำผิวดินประเภทหนึ่ง ที่ทรงพระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆ รับไปดำเนินงานและเป็นผลดีแก่ราษฎรในท้องถิ่น ที่เคยขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร ได้ทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเป็นจำนวนมาก กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค โครงการแก้มลิง เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัย พร้อมทั้งช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยจะดำเนินการระบายน้ำออกจากพื้นที่ตอนบน เพื่อให้น้ำไหลลงคลองพักน้ำที่ชายทะเล จากนั้นเมื่อระดับน้ำทะเลลดลงจนต่ำกว่าน้ำในคลอง น้ำในคลองก็จะไหลลงสู่ทะเลตามธรรมชาติ ต่อจากนั้นก็จะเริ่มสูบน้ำออกจากคลองที่ทำหน้าที่แก้มลิง เพื่อทำให้น้ำตอนบนค่อยๆไหลมาเอง จึงทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ลดน้อยลง จนในที่สุดเมื่อระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับในคลอง จึงปิดประตูระบายน้ำโดยให้น้ำไหลลงทางเดียวหรือว่า one way flow ต่อมาค่ะ หัวข้อคลองช่วยระบายน้ำ คันกั้นน้ำ ทางน้ำผ่านหรือว่า floodway ป้องกันการเกิดน้ำท่วม ป่าชายเลนเรียกกันอีกชื่อหนึ่งหรือว่าเรียกกันหลายอย่างนะคะว่า เรียกชื่อกันหลายอย่างเลยนะคะว่าป่าชายเลนน้ำเค็มหรือว่าป่าเลนหรือว่าป่าโกงกางก็ได้ค่ะทั้งหมดนี้เป็นป่าที่เกิดขึ้นตามชายฝั่งทะเลและปากแม่น้ำของประเทศไทยป่าชายเลนจัดเป็นป่าไม้ผลัดใบมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นแต่ละชนิดมีรากค้ำยันหรือรากหายใจตามแต่ละชนิดของต้นไม้นั้นๆ หญ้าแฝกเป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาดินเช่นดินพังทลายดินถล่มดินเสื่อมโทรมดินดานและดินทรายได้เสร็จ โดยพระองค์ท่านนะคะได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริทรงให้ทดลองปลูกหญ้าแฝกตามแนวขวางของพื้นที่ลาดเขาเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตของลำต้นและรากบันทึกความสมบูรณ์ของดินก่อนและหลังปลูกศึกษาหาพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามงานและมีพระราชดำรัสแนะนำเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการใช้หญ้าแฝกอย่างต่อเนื่อง หัวข้อต่อมาค่ะการใช้น้ำคุณภาพดีมาช่วยบรรเทาน้ำเน่าเสียหรือที่เรียกว่าน้ำดีไล่น้ำเสียนั้นเนี่ยได้แก่การใช้น้ำที่มีคุณภาพดีช่วยผลักดันน้ำเน่าเสียออกไปและช่วยให้น้ำเน่าเสียมีสภาพเจือจางลงทั้งนี้โดยรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือจากแหล่งน้ำภายนอกส่งไปตามคลองต่างๆเช่นคลองบางเขนคลองแสนแสบคลองบางซื่อคลองเทเวศหรือคลองบางลำพูเป็นต้นซึ่งกระแสน้ำจะไหลแผ่กระจายขยายไปตามคลองซอยที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้านหนึ่งดังนั้นเมื่อการกำหนดวงรอบเกี่ยวกับการไหลของน้ำไปตามคลองต่างๆนับแต่ปากคลองที่น้ำไหลเข้ามาจนถึงปลายคลองที่น้ำไหลออกมาได้อย่างเหมาะสมโดยที่น้ำสามารถไหลเวียนไปตามลำคลองได้ตลอดแล้วย่อมสามารถเจือจางน้ำเน่าเสียและชักพาสิ่งโสโครกซึ่งจะเป็นวิธีการช่วยบรรเทาน้ำเน่าเสียในคลองต่างๆตลอดช่วงหน้าแล้งได้เป็นอย่างดี หลักการบำบัดน้ำเสียโดยการกรองน้ำเสียด้วยผักตบชวาคืออะไรตามแนวทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บึงมักกะสันกล่าวก็คือให้มีการทดลองให้ ให้มีการทดลองใช้ผักตบชวาซึ่งเป็นวัชพืชที่ต้องการกำจัดอยู่แล้วนี้มาทำหน้าที่ดูดซับความโสโครกรวมถึงสารพิษจากน้ำเน่าเสียโดยทรงเน้นให้ทำการปรับปรุงอย่างประหยัดแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมบึง กังหันน้ำชัยพัฒนาเพื่อบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในพระปรมาภิไธยเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชนชาวไทย เกษตรทฤษฎีใหม่แนวพระราชดำริการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ทำกินเพื่อการอยู่รอดและพึ่งพาตัวเองเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบกับปัญหาความยากลำบากให้สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตโดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำโดยไม่เดือดร้อนและยากลำบากนักเหล่านี้ล้วนเป็นมรดกและองค์ความรู้อันล้ำค่าที่คนไทยจะร่วมสืบสานพระราชปณิธานไปอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศต่อไปขอบคุณที่มาจากมูลนิธิ ปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริค่ะ เรายังคงเกาะติดนะคะ การบริหารจัดการน้ำตามศาสตร์ของพระราชากันอย่างต่อเนื่องนะคะ มีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ อีกหนึ่งข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะคะ ก็นำเสนอเกี่ยวกับ ศาสตร์พระราชาการแก้ปัญหาน้ำครบวงจรมาดูกันสักหน่อยนะคะ ขอบคุณผู้เขียนคุณอวิรุธนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมคะ เกิดจากความไม่สมดุลระหว่างปริมาณกับความต้องการ ส่งผลให้เกิดทั้งภาวะน้ำขาดและน้ำเกิน อันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตของประชาชน แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศมาเป็นระยะเวลายาวนาน การบริหารจัดการและการควบคุมน้ำให้มีอุปให้มีในการอุปโภคบริโภคอย่างพอเหมาะพอดีในทุกๆปี จึงเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนนั้นให้ความสำคัญ แนวทางในการบริหารจัดการน้ำในประเทศไทยที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ต่างให้การยอมรับและนำไปประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง คืออะไรมาดูกันค่ะ แนวทางนี้มีชื่อว่าแนวทางการบริหารจัดการน้ำของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นปราชญ์แห่งน้ำ แนวทางการบริหารจัดการน้ำของในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรไม่ใช่เพียงเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้มีน้ำพอกินพอใช้คลี่คลายอุทกภัยหรือบรรเทาปัญหาภัยแล้งเท่านั้นนะคะหากแต่พระองค์ยังทรงสนพระราชหฤทัยในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้เกิดความสมดุลทางด้านปริมาณและคุณภาพอย่างยั่งยืนโดยการแก้ปัญหาน้ำนะคะ เป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ถ้าพูดถึงศาสตร์ของพระราชาในการแก้ไข การบริหารจัดการน้ำนี่นะคะ ต้องเน้นในการแก้ไขตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ นะคะโดยการแก้ไขปัญหาน้ำอย่างครบวงจร นับตั้งแต่การดึงน้ำจากฟ้ามาใช้ประโยชน์การสงวนรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารการอนุรักษ์ดินอนุรักษ์น้ำไปจนถึงการบำบัดน้ำเสียเพื่อนำน้ำกลับมาใช้ได้ใหม่ ฝนหลวงน้ำพระราชทานจากฟ้าสู่ปัญหาภัยแล้งคืออะไรฝนหลวงพระราชทานบำดะฝนหลวงพระราชทานบันดาลฝนนอกฤดูสำหรับพื้นที่เพาะปลูกที่ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติหรือไม่มีโครงการชลประทานเข้าถึงพื้นที่ต้นน้ำอนุรักษ์ป่าต้นน้ำซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธารให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเป็นแหล่งเก็บกักและชะลอน้ำสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือฝายต้นน้ำกั้นขวางทางเดินของลำน้ำขนาดเล็กบนพื้นที่ลาดชันเพื่อให้ดินนั้นชุ่มชื้นและชะลอการไหลของน้ำในกรณีที่เกิดน้ำป่าไหลหลากฝายเหล่านี้จะช่วยทำหน้าที่ดักตะกอนไม่ให้ไหลลงไปในลุ่มน้ำตอนล่างอันเป็นสาเหตุให้แหล่งน้ำตื้นเขินช่วยลดการพังทลายของหน้าดินและช่วยลดความรุนแรงของกระแสน้ำในยามเกิดอุทกภัย สร้างแหล่งกักเก็บน้ำขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่เพื่อเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุทกภัยรักษาระบบนิเวศของลำน้ำสร้างอาชีพเสริมให้ราษฎรเช่นเขื่อนขุนด่านปราการชลอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดนครนายกส่วนพื้นที่กลางน้ำนะคะก็มีการสร้างเขื่อนฝายแก้มลิงสระเก็บน้ำตามความเหมาะสมของสภาพแต่ละพื้นที่เช่นโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคการเกษตรบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มน้ำเจ้าพระยา พื้นที่ปลายน้ำนะคะก็มีการสร้างเครื่องมือระบายน้ำเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ในฤดูน้ำหลากเพราะว่ามวลน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำจะไหลมารวมกันก่อนออกสู่ทะเลเช่นโครงการแก้มลิงคลองมหาชัยคลองสนามชัยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสมุทรสาครโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้นสร้างคันกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำทะเลหนุนและบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการธรรมชาติและใช้เทคโนโลยีง่ายๆเช่นใช้น้ำดีไล่น้ำเสียปลูกผักตบชวาแล้วก็ใช้กังหันชัยพัฒนานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะรายการของเรานะคะก็ไปสืบค้นนะคะเป็นหนึ่งในศาสตร์พระราชาในการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำอย่างครบวงจรนะคะแล้วก็เชื่อว่า หลายหน่วยงานนะคะก็จะนำข้อมูลของศาสตร์พระราชาที่เป็นประโยชน์เนี่ยนำไปปรับใช้จะเห็นได้ว่าศาสตร์การบริหารจัดการน้ำของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องของน้ำหากแต่พระองค์ท่านนะคะทรงมองปัญหาอย่างเป็นระบบและพัฒนาแบบอย่างเป็นองค์รวมซึ่งถือเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนน้อมนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการคลี่คลายบรรเทาปัญหาและเป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืนขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจด้วย เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองนะคะทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาจนถึงช่วงท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆความเห็นนะคะที่ส่งต่อกันเข้ามาด้วยถ้อยคำที่สุภาพในเชิงสร้างสรรค์ในวันนี้วันนี้นะคะเติมเต็มสาระน่ารู้นะคะในรายการทันข่าววุฒิสภาลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย